ก็กราบสวัสดี player และท่านผู้ดูทั้งหลายนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม ที่มีชื่อว่า Free Fire และทำไมภาพมันกระตุกอย่างนี้ล่ะเนี่ย เกมนี้เป็นเกมแนวเอ่อน่าจะ Battle Royale ไหมคล้ายๆกับพวก พับ จี ป่ะ เดี๋ยวขอเวลาตั้งเทคระบบแป๊บนึง มันเล่นยังไงล่ะเนี่ย เออ อะไรปรับแต่งปุ่มมีปรับแต่งปุ่มด้วยเออ ปุ่มยังไงล่ะเนี่ย อันนี้คือปุ่มยิงอันนี้ก็ปุ่มยิงใช่ไหม อันนี้ก็คือปุ่มยิง แล้วทำไมปุ่มยิงมันต้องอยู่ทับกับนี้อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะเล่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันดูแมปยังไงอ่ะ มันต้อง เอ่ออันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้แมตช์จัดอันดับอันนี้ สั่งตรงไหนวะระดับเรามันต้องกดแรงเออหือ มา ระดับนี้กลัวอะไรเล่า ช่างแม่ง เอาเป็นว่าเขาอาจจะเล่นโหดกว่ากูแล้วกัน มาแล้ว มาพร้อมกับความเป็นจริง มา เดี๋ยวรอบนี้ผมจะซื้อเป็นปืนอันนั้นก็ เอ้ามันไม่ทำไมไม่ซื้ออ่ะ มันไม่มีซื้ออ่ะเอาแล้วนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ยยิงแม่ เอ้า เฮ้ย ไม่มันทำหาอะไรไม่รู้ภูมิใจไว้ก่อน มันทำอะไรก็ไม่รู้ต้องต้องภูมิใจไว้ก่อน เราต้องภูมิ เราต้องภูมิใจในสิ่งที่ได้นะครับนะ <laughs> เขียนอะไรวะเนี่ย โอเคผมมาลงกับใคร อ่ะคนนี้เขาเชิญผมมาคนเบอร์สี่เขาเชิญผมมานะครับ และอีกสองคนเบอร์สามกับเบอร์หนึ่งก็น่าจะเป็นคนที่ สุ่มมาเหมือน พับ จี อะเนาะ เหมือน พับ จี แหละเฮ้ย <laughs> อะไรนี่เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย มึงก็เท่เกินมึงเท่ขนาดนี้เหรอโอ้โหมึงก็เท่เกินไปแล้วจะขี่ไปดาวอังคารไงวะ ไอ้เพื่อนเพื่อนเราจะตายเพื่อนเราจะตายเพื่อนเราลงตรงนี้ไม่ได้หรอกเพื่อนเราจะตายแล้วเราจะตายแล้ว แล้วมึงมาช่วยมึงโอ้โหแล้วมาลงเชี่ยตรงนี้อ๋อเดินยังไงล่ะเนี่ย เอ้าแล้วทำไมตามเมื่อกี้ผมเล่นแล้วมันไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ เรื่องผมต้องกดอีกอันหนึ่งอ่ะไม่รู้ ดูสิ อะไรอยู่ข้างบ้านอ่ะ <laughs> เฮ้ย pro player ต้องลุยแล้วผมระดับผมแล้วครับผมไม่เคยแพ้ใคร ระดับนี้แล้วอะแค่กระพริบตาผมก็สามารถฆ่าคนได้เป็นกองทัพแล้วอะ ดูนี่ ขนาดกูยิงกูยังยิงไม่โดนอะมึงคิดดูอะมึงไม่ต้องคิดหรอก <laughs> เฮ้ยนี่ไงล่ะ วงการอีสปอร์ตต้องสั่นสะเทือน นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะผมเห็นก็ทำกันผมเห็นก็ทำกันผมก็อยากจะทำมั่ง ยิงไงวะ ทำไมทำไมกดมันพับจีมันยิงไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย เอาตรงนั้นยิงอะไรตรงนั้นมีอะไรตรงนั้นมีอะไร pro player ไปแล้ว pro player ไปแล้ว pro player ไม่เคยกลัวใคร pro player ต้องไม่กลัว ผมจะเดินไปดูบ้านฝั่งนั้นนะครับ สวย มันเหมือนมีคนยิงก็ออกมาจากข้างในอะครับผมว่าในบ้านน่าจะมีคนเฮ้ย ยิงมาจากข้างนอก ยิงมาจากตรงอีกฝั่งนึงนะครับ นั่นไง โอเคเรียบร้อยครับผม <laughs> ไม่ต้องสนใจนะครับถ้าเล่นเหมือน พับจี ไม่ต้องสนใจนะ ไอ้ไอ้คนส่วนคนที่เล่นเก่งอ่ะไม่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 ต้องตังหงิดตังหงิดใจนะผมผมเล่นไม่เป็น เออผมผมจะโดนผมโดนยิงผมโดนยิงนี่ผมโดนยิงคุณยิงผมก่อนผมคุณทำผิดกฎหมาย คุณทำผิดกฎหมายคุณต้อง นี่นี่ พับจี พับจี วิชา พับจี วิชา พับจี อ้าวกูโดน โอ้ย เฮ้ยถ้าผมปั๊มยาถ้าผมมี ice wall ผมปั๊มยานะ เอ้ยหรือว่าเมื่อกี้เรามี ice wall วะ เอ้า ทำไมรอบนี้เพิ่มเหมือนครับเพิ่มเหมือนนะเอ้า อย่างวะ และเดี๋ยวผมจะ ซื้อปืนอะไรดีซื้อ จี สิบแปดมาดีกว่า มันน่าจะแรงนะเพราะว่าถ้าเราเสียตังค์ไปแน่นอนมันต้องแรง เพราะถ้ามันไม่แรงเราจะเสียไปทำไมล่ะถูกไหมเออ คิดต้องต้องใช้สมองคิดนะครับผม ปืนอะไรไม่รู้ใช้ก่อน หน้าผมเห็นดำๆตรงนั้นนะแต่ผมยิงไม่ได้อะ หน้าผมเห็นแล้วว่าผมเห็นแล้วว่าแต่ผมยิงไม่ได้อะผมผมกลัวผมยิงไม่โดนอะ อุ้ยเฮ้ย อ๋อนี่เรามึงไม่เห็นมึงไม่เคยเห็นปืนกลหรอมึงปืนปืนปืนกลปืนกลปืนกลเฮ้ย อ๋อ จี สิบแปดมันคือปืนกล มันคือปืนพกแบบกลอ๋อโอเคกูตัดสลูแล้ว ตัดสลูแล้วมึงตาย <laughs> กูตัดสลูแล้วมึงตายมึงอวสานละไอ้พวกโง่ <laughs> เอ้ยอีกอีกสองคนไม่กลัวหรอกมาเถอะ ไม่เคยกลัวไม่ตรงนี้ไง ตรงหน้ามึงอะตรงหน้ามึงเลยอะมันอยู่ตรงหน้ามึงเลยอะมึงไม่เห็นอะมึงตาเซ่ออะ มันอยู่เนี่ยอีกตัวหนึ่งเอิมอยู่ในบ้านอะนี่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 เรียบร้อยกูชนะไอ้โง่ มึงแพ้กูแล้วไอ้พวกโง่กูมีปืนกลนะกูแพ้มึงแพ้กูแล้ว กูมีปืนกลนะมึงแพ้กูแล้วมึงแพ้กูแล้วไอ้พวกโง่ ไอ้พวกโง่ นี่ไงล่ะลูดไปไอ้พวกโง่ เฮ้ย เฮ้ย ทำได้ยังไงวะ ช่างแม่ง ต่อไปมีอะไรมาให้ให้เราซื้อมั่ง ผมเอาเป็นมีเอ้ยไม่มี เอส เค เอส ว่ะ เอาอะไรดีเอาเป็น เอ้ยนี่ item very good เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้เหมือนผมเห็นปืนแปลกๆนะเหมือนผมเคยใช้ปืนนี้นะ ไม่ใช่อีกอันนึง นี่ไง เอ้า เออซื้อซื้อซื้อ เอ เค แล้วก็ซื้อมาเถอะ มันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ ไอ้พวกโง่ มึงตายมึงตายมึงไม่รอดแล้ว นู่นไงอย่าตาเซอร์นี่กูไม่ได้ตาไอ้พวกโง่ไอ้พวกโง่ไอ้พวกโง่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 เห็นก็ทำกันกูอยากทำบ้าง มันหล่อเท่ดี มึงเจอตัวแบกแน่มึงเจอตัวแบกแน่มึงไม่ต้องทุบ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 ไม่ต้อง ไม่ค่ะไม่ต้องชุบเหลืออีกตัวหนึ่งค่ะ ไหนเอ่ย อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยากเล่นอะไรสนุกสนุกไหมล่ะมึงออกมาสิ <laughs> Easy Easy นี่มันง่ายกว่าที่คิด ไว้อีกนะ ไม่อยากจะเชื่อ ผมเอาเป็น เอ้ยผมลองเอา เอ ดับเบิลยู เอ็ม ดีกว่าผมลอง เอ ดับเบิลยู เอ็ม ดีกว่า ผมอยากจะต่อให้เด็กแบบผมต่อให้ผมเอาแค่ เอ เค นัดเดียว เอ เค เดียวเลย อยากจะต่อให้เด็กให้เล่นให้เด็กมันดูเขาเรียกว่าเล่นให้เด็กมันดูนะ แล้วเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย โอเคไป เอากดผิดปุ่มอีก ระดับนี้แล้วนี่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 น็อกหนึ่งไป ล้มหนึ่งไปล้มหนึ่งไป นี่ อะไรมียังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างทางนู้น ผมต้องระวังตัวตลอดนะเดี๋ยวมันอ้อมมาเพราะว่าผมต้อง บางทีมันบางทีเผื่อเขาอ้อมมา เขาเขาอาจจะฉลาดก็ได้ผมไม่ผมก็ไม่กล้าการันตีนะครับ ผมไม่กล้าชาร์จด้วยเลยหลักๆอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดผมชาร์จไปแล้วผมพลาดขึ้นมาผมก็ไม่รอดเหมือนกัน ผมเลยต้องค่อยๆเล่น เห็นไหม ถ้าชาร์จแล้วโดนสองรุมหนึ่งยังไงก็ไม่รอดครับ ผมเลยคิดว่าผมอยู่ตรงนี้ดีกว่า ผมอีกอย่างผมไม่ใช่สายระยะไกลด้วยผมเป็นสายระยะใกล้ครับก็ไม่น่าจะไหว เดี๋ยวผมจะลองหลบๆดูเนาะหลบซอกๆดู มันจะมีอ่ามุมแถวนี้นิดหน่อยเดี๋ยวผมจะนั่นไงนั่นไงมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว รอเขาขึ้นมานะ รอขึ้นมารอเขาขึ้นมานี่ไงไอ้ยิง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 เลยเลย ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวไหมไหวไหมไหวไหมไหวเปล่า ได้ไหม ได้ไหม อ๋อได้ได้โอเคโอเค เอ้า <laughs> อะไรอะ <laughs> อะไร เอามันเดินมาอ้อมหลังเราเหรอเอ้ยมันเย่ว่ะมันเย่ว่ะนี่ หมดเวลามีชีวิตแล้วไอ้พวกโง่ ได้เวลาตายแล้วเอาไอ้วอลมากันผมสักอันสองสักสองอันแล้วเดี๋ยวผมเอาอันนั้นมาโอเคแล้วก็เอาเห็ดมาด้วยอันหนึ่งโอเค ครบเซตพอดีเดี๋ยวผมไปลุยเลยดีกว่า มันจะมีปืนไหนรัวๆมั่งผมเผื่อผมบางทีผมจะชาร์จผมไม่เคยเล่นเกมนี้ด้วยไงปัญหา เฮ้ย บั๊ก เฮ้ยบั๊กอ๋อบั๊กเอ้ยพวกคุณเห็นบั๊กแล้วใช่ไหมพวกคุณเห็นบั๊กแล้วใช่ไหม นั่น บั๊ก <laughs> นี่ไงปุ๊บโอเคโอเคโอเคทางนู้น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 โอเคโดนหนึ่งครับ ถ้ายิงโดนหัวมันจะมี damage เสริมไหมอ่ะเหมือนพวก พับจี พวกอะไรเงี้ย มันจะยิงมันมันจะสามารถทำให้โดน damage แรงขึ้นได้ไหมอ่ะถ้าเกิดยิงโดนหัวอะไรเงี้ย ผมไม่รู้นะแต่ผมจะลองล็อกดูผมจะลองยิงดู อย่าเข้าไปชาร์จมั่วซั่วสิ ไม่ไหวนะเว้ยให้ตายไงก็ไม่ไหวหรอกถ้าเข้าไปชาร์จมั่วซั่ว ฝั่งเขาเขาไม่ได้โง่เราต้องค่อยๆถอยออกมา ค่อยๆดูนะถือปืนพวกกลๆไว้ใจเย็นๆ ฝั่งเราได้เปรียบฝั่งเราอยู่บนเนิน เรามีหลายทิศทางอยู่เราได้เปรียบ เดี๋ยวเราลงไปช่วยเพื่อนดีกว่า เพื่อนตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง โอ้ย โอ้ยผมผมลงกันผมลงกันไม่ไหววะ เดี๋ยวผมไม่รอดจริงๆเดี๋ยวผมไม่รอดเดี๋ยวผมไม่รอด ผมยิ่งเป็นตัวแบกของทีมอยู่ผมเป็นความหวังของทีมไหมนะ โอเคถ้าผมสามารถเดาได้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นผมจะ drop อันนี้ลงไปในระยะเวลาเพียงแค่นี้ โอเคตรงนู้นน็อกไปเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะ ผมจะชาร์จดีกว่าผมจะค่อยๆย่องชาร์จนะ เห็นละ อุ้ย ไม่ได้จริงๆว่ะ ผมต้องมีไอวอลโอเคผมต้องใช้ไอวอล เฮ้ยเราได้เปรียบอยู่แล้วแต่แท้ทำไมเราโง่ขนาดนี้วะ นายอย่าชุบนายรอเลยนายรอเลยนายอย่าชุบนายรอเลย นายรอยิงเลยนายรอยิงเลยนายอย่าชุบ นายอย่าชุบ โอเคโอเคโอเคเออกันไอวอลไว้กันไอวอลไว้กันไอวอลไว้นี่นี่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออนั่นแหละ เยี่ยมมาก ก็ก็ตัวแบกอ่ะนะเออก็ตัวแบกอ่ะนะโอ้โห เฮ้ย